นี่จ้ะพี่น้อง ผักเสี้ยน หลายหลายจ้ะพี่น้อง พาชมป่ากันจ้ะ บางเทื่อคันอาจจะหลายอาจจะเก็บเอานำจ้ะ แต่ว่าคันมัน บ่หลายก็บ่เก็บจ้ะพี่น้อง ป๊าด แถวฮิมทางคือหลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เก็บดอก แถวนี้มันไกลทางโพด อุ้ย แต่ว่าข้างในก็หลายเด้พี่น้อง ในป่าคือสิบ่มีไผมาอันนั้นดอกพี่น้อง อุ้ย พุ่นพุ่นพุ่น ตายตาย ผักเสี้ยน แต่ว่าก็งามงาม อันนี้มันผักอันตำแยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็กินได้ อันนี้คือหลายจ้ะ ผักนี่ก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง ในป่าพุ้นเต็มเลยจ้ะพี่น้อง พุ้นในป่าเป็นตาไปเก็บจ้ะพี่น้อง แต่ว่าฮิมทางก็หลายหลายเลยพี่น้อง อุ้ย ชมป่าผักเสี้ยน แต่ว่าก็สิไปเก็บป่าที่มันเลิกๆนี่จักหน่อย มันบ่มีหมามีเหมอ <sighs> อุ้ย แถวนี้คือหลายแท้ แถวหม่องเฮ็ดงานข่อยนี่ ในป่าจ้ะ หลายจ้ะพี่น้อง สิไปหาหม่องในป่า หกๆ ทางไหนละเก็บจ้ะพี่น้อง แถวฮิมทางนี่ก็หลายเนาะจ้ะพี่น้อง ฮิมทางก็หลายเนาะจ้ะ ผักเสี้ยนก็ได้ <coughs> อันนี้มันผักอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ย คันไผฮู้ก็คอมเมนต์มาแหน่ แถวฮิมทางเนาะจ้ะ ก็บ่กินดอกค่ะ บ่เคยกินผักอันนี้ ผักเสี้ยนหลายหลาย เกิดอีหยังนำฮิมทางก็หลายจ้ะพี่น้องเอ้ย จั่งว่าสิไปเบิ่งในป่า แถวนี้มันมีป่าบ่ อยากไปย่างป่าจักหน่อยนะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งหั้นนะจ้ะ ว่ามันมีผักอีหยังแหน่ คิดว่าข้างในพุ้นนะ ผักเสี้ยนจะหลายอยู่จ้ะพี่น้อง มันบ่มีทางย่าง <laughs> สิพาพี่น้องไปเบิ่งก็บ่มีทางเข้า พุ้น คิดอันนั้นบ่แม่นจ้ะพี่น้อง บ่แม่นผักเสี้ยนเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งผักเสี้ยนสิมีบ่ หลังเลิกงานนะจ๊ะ โอ้ มีความสุขที่ได้เข้าป่าจ้ะพี่น้อง เจ้าเป็นคือข่อยบ่ คันเห็นเสียงนกฮ้องแล้วก็มีความสุขเด้อจ้ะ อุ้ย มีฮอดหอมป่าพร้อมพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิพามาเบิ่ง แม่นบ่ ป๊าด มาต้นใหญ่แท้พี่น้อง หอมป่าพุ้นน่ะ หอมป่าเด้อจ้ะ มันจะเป็นไอ้หอม โอ้ย ดกหัวบ่ได้จ้ะพี่น้อง หอมป่า แถวนี้มีอีกตัวนี้ ป๊าด แถวนี้ก็หลายอยู่จ้ะพี่น้อง หอมป่านี่จ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยจะบ่เก็บ ผมมาแก่หมดแล้ว หม่องเฮ็ดงานข่อย ข่อยบ่ได้มาเบิ่ง ข่อยก็เฮ็ดงานแล้ว ข่อยก็เลิกงาน ข่อยก็ฟ้าวกลับบ้าน เพราะว่าข่อยมีงานต่อนะ ข่อยก็เลยบ่ได้มาเบิ่ง หอมป่าจ้ะพี่น้อง แถวฮิมทางก็หลายพวกผักเสี้ยนก็ได้พี่น้องเอ้ย ผักเสียนมาให้เบิ่งจ้ะ แต่ว่าข่อยสิไปหาเบิ่งในป่าหรอกจ้ะ มันแก่แล้วช่วง มันแก่แล้ว บ่อยากเก็บ มันบ่แซ่บ แต่ว่าอ่อนๆก็มีอยู่เด้จ้ะพี่น้อง เต็มเลยพุ้นน่ะ ดอกมันเป็นดอกเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าข่อยสิไปย่างในป่าจักหน่อย โอ้ย หอมหลาย สงสัยพุ้นอยู่ในป่าพุ้นข้างในๆ นำฮิมทางพี่น้อง ผักเสี้ยน หม่องเฮ็ดงานข่อยจ้ะ ข่อยก็บ่ได้เบิ่งเนาะพี่น้อง ข่อยบ่ได้ย่างเนาะ ข่อยเฮ็ดงาน มีงานต่อ แต่ว่ามื้อนี้ข่อยบ่ได้ไปจ้ะ ลูกค้าบ่สำบาย มันคิดว่า เขาก็เลยแคนเซิล เขาก็เลยบ่ให้ข่อยไปจ้ะ หลังที่สอง สำบายแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่มีหอมบ่นะมื้อนี้ พามาเบิ่งหอม แต่ต้นหญ้าจ้ะพี่น้อง ต้นหญ้า ต้นยุง ก็สิย่างป่านำมื้อนี้ก่อน สิพาไปเบิ่งจ้ะ พาย่างป่านำมื้อนี้จ้ะ แต่ว่าข่อยก็บ่เคยมาเด้จ้ะพี่น้อง แถวนี้ แถวหม่องเฮ็ดงานนี่ ก็สิพาพี่น้องย่างเบิ่งนะจ้ะ บ่แม่นป่าบ้านข่อยเด้อจ้ะ ป่าหม่องเฮ็ดงาน ข่อยก็บ่อยากไปไกลดอกจ้ะพี่น้อง ข่อยย้านหลง พาชมบรรยากาศจ้ะ มันมีผักอิหยังเนาะจ้ะ อุ้ย อันนี้ก็กระท่อม กระต๊อบ กระต๊อบ กระต๊อบจ้ะพี่น้อง พาชม พาชมจ้ะพี่น้อง ข่อยอยากเห็นหอมไอ้กระเทียมป่าเด้จ้ะพี่น้อง ข่อยก็บ่เคยเห็น มาสวีเดนหลายปี 10 กว่าปีแล้วจ้ะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่า กระเทียมป่ามันมีแถวใด คาแต่เฮ็ดงานหลาย อุ้ย อุ้ย บ่แม่นกระเทียมจ้าหรอกสะละพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกนี่เด้อจ้า แม่นอยู่บ่นี่พี่น้องป้องปาย แม่นกระเทียมให้ข่อยอยู่บ่นี่ โอ้ย บ่แม่นจ้ะ อันนี้มันดอกไม้เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ดอกไม้มีพิษจ้ะ บ่แม่นกระเทียมนะจ้ะ <laughs> เห็นมันเป็นคือกระเทียมจ้ะพี่น้อง พามาย่างจ้ะพี่น้อง อุ้ย อันนี้มันบ้านคนตัวนี้แถวนี้ ป๊าด ข่อยก็บ่เคยย่างมาเบิ่งแถวนี้ตัวพี่น้อง ป่าแถวนี้มันเป็นป่าริมแม่น้ำมั้ง คิดว่า ข่อยบ่เคยมาจักเทื่อแถวนี้ <coughs> เลิกงานก็บ่ได้มาย่างจักเทื่อจ้ะพี่น้อง ก็เลยเห็นป่าก็เลยพามาย่างเบิ่ง เพราะว่าข่อยเลิกงานเร็วมื้อนี้ ก็เลยเอาวิวป่ามาให้เบิ่งจ้ะ เอาแต่วิวป่าบ้านเจ้าของแหละ อันนี้ก็ป่าแถวหม่องเฮ็ดงาน โอ้ ป่าแถวนี้ก็งามจ้ะพี่น้อง โอ้ มีผักอีหยังล่ะกินได้ อันนี้มันผักอีหยังล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย คือบ่เห็นกระเทียมนี่ มีคนอยู่อยู่บ่ล่ะ เขาก็สิว่าข้อยจะมาหยังแถวนี้ก็สิว่าเด้เนาะ <laughs> เสียงนกฮ้องพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็สิบ่ย่างไกลดอกจ้ะพี่น้อง หาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าไปจั่งซั้น <coughs> มันเป็นตาย่างเนาะ ป่าแถวนี้ก็ได้ โอ้ ป่าแถวนี้เป็นตาย่างตัวนั้น เป็นตานั่งพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดดีดีเด้มื้อนี้ อันนั้นมันแม่นอีหยังนั่นพี่น้อง โอ้ย ขี้หมูขี้หมาขี้อิหยัง ไผมานั่งนำ อันนี้มันต้นอีหยังล่ะจ้ะพี่น้อง สงสัยสิบ้านคนนะมื้อนี้ บ้านพักจ้ะพี่น้อง โอ้ย ไปบ่ได้จ้ะพี่น้อง ว่าสิพาย่างลัดไป ลัดบ่ได้จ้ะพี่น้อง มีคนมานั่งเก้าอี้ก็ได้นะมื้อนี้ เอาอันหมามานั่งขวางทาง สงสัยสิเป็นบ้านคนเนาะมื้อนี้ โอ้ สงสัยสิเป็นบ้านคนล่ะจ้ะพี่น้อง ข้อยบ่ย่างไกลดอก ข้อยย้าน <laughs> ข้อยบ่แม่นป่า ข้อยบ่คุ้น บ่แม่นแถวบ้านข้อยนะ ก็พาชมเล็กๆน้อยๆไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ก่อนสิรถเมล์สิมาจ้ะ ชมไป มันหญ้าตัวนี้ อันนี้ก็เป็นบ้านพักร้อนเขานะ คิดว่านะ แถวนี้ เพราะว่ามันหลังน้อยนะจ๊ะ นี่ ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ นี่แถวนี้ แถวนี้มันติดกับทะเล สงสัยทะเลอยู่ฝั่งนั้น มันก็บ่เคยไป ก็บ่ไกลจากทะเลนะ คิดว่าเนี่ย อันนี้เขาว่ามันกินได้เด้ค่ะ ยอดมันนี่ นี่ยอดมันอ่อนนี่ นี่ เขาว่ามันกินได้ แต่ว่าข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่อ มันชื่ออีหยัง ป่านี่ ลองย่างไปเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง ป่าแถวนี้ก็ได้ จะมีผักอีหยังให้เก็บแหน่จ้ะพี่น้อง ที่มันบ่มีอันไก่หิมทางนะ ที่มันอยู่ใน หลืบในดงไปจั่งซั้นนะพี่น้อง ย่าง ขึ้นภูขึ้นผาไป ย้านหลงจ้ะพี่น้องบ่ย่างไกลดอกค่ะนกอะนก บ่ย่างไกลดอกจ้ะ เดี๋ยวสิหลง เพราะว่าอันข้อยบ่เคยมานะครั้งแรกค่ะในป่านี่ เห็นป่าก็เลยย่างมาเบิ่งจ้ะพี่น้องมื้อนี้มันบ่ได้เฮ็ดงานต่อ เลยพามา เบิ่งป่าเม้ามอยกันนะจ้ะ มันสิไปไสล่ะแถวนี้ซอยนี้ก็ได้ โอ้ยตายละ จะได้ฮอดบ้านบ่เนาะพี่น้องเอ้ย อุ้ยเอ็นหมากอันนี้กำลังเกิดจ้ะพี่น้องหมากกันบลูเบอร์รี่นี่เอ้ย บัวแบนั่นล่ะ ภาษาไทยเขาเอิ้นบลูเบอร์รี่แม่นบ่วะ ภาษาสวีเดนก็บัวแบร์ บัวแบร์ <laughs> หันลิ้นจ้ะพี่น้อง <laughs> จักเว้าถูกเว้าผิดล่ะอยู่ตั้ง10 ปีก็เว้าบ่ถูกจ้ะพี่น้องเอ้ย หลายโพโล อุ้ยถ้ามันเป็นเดี๋ยวข่อยสิมาเก็บเอา สิหากระป๋องมาเก็บเอาแถวบ้านข่อยบ่มีเด้บักแบนี่อุ้ยแถวนี้หลายว่ะ มาหาเก็บพี่น้อง หลายหลายมันกำลังเป็นหน่วยนี่หน่อยเอาต่อไอ้แตะอยู่พุ่นน่ะ กำลังเป็นหมากแถวนี้เป็นเบิดเลย อุ้ยดกแห้งอันหมากอันนี้ ดกแห้งดกแห้งจ้ะพี่น้อง โอ้ ห่วยมันบ่มีทางลงตกเหวตายเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็ได้ มันเป็นอีหยังของมัน คือบ่มีทางให้ข่อยลง โอ้ยตายตาย มันเป็นตาย้านจ้ะพี่น้องแถวนี้ โอ้มันไปบ่ได้แล้วจ้ะ <laughs> มันเป็นภูตัวนี้เป็นผาตัวนี้พี่น้องเอ้ย ทางก็ได้ ว่าสิพาไปทางลัดบ่แม่นซะแล้ว <laughs> สิตกเหวตายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ว่าสิพามาเก็บผักก็ได้ <coughs> โอ้ย โอ้ยย่างกลับจ้ะพี่น้องเอ้ย ย่างกลับหม้องเก่า ทางบ่คุ้นก็เลยบ่ฮู้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิพาไปย่างป่าแถวบ้านมื้ออื่นมื้ออื่นหยุดงานนะมื้ออื่นวันแดง เดี๋ยวข่อยสิพาไปย่างป่าแถวบ้านข่อย นั่นน่ะข่อยฮู้เบิดนะ แตกแตนเบิดละ <laughs> ป่าเก็บเห็ดข่อย บ่มีไผอันเก็บดอกค่ะแถวบ้านข่อยนะ สิพาไปเบิ่งป่า เก็บเห็ดพี่น้องแถวบ้าน มื้ออื่นข่อยหยุดงานนะจ๊ะ พรุ่งนี้หยุดงาน หยุดงานก็สิพา พี่น้องเข้าป่า ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องป้องปายเบิ่งนะจ๊ะ ชาว YouTube ทั้งหลายจ้ะ คันอยากให้เฮ็ดคลิปก็ กดไลค์กดแชร์นี่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ ถ่ายวิดีโอ มาให้พี่น้องเบิ่งนะจ้า เพราะว่าข่อยก็บ่มีเวลานำเนาะคันมีเวลาข่อยก็สิได้ถ่ายอยู่ดอกจ้ะข่อยเฮ็ดงานหลาย แล่นงานหลังนั้นหลังนี้นะจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ มันเป็นวันแดงก็ที่ได้หยุด ช่วงนี้มันเป็นไวรัสลงจ้ะพี่น้อง คันไผเป็นไข้เป็นหวัดนี่ก็บ่ให้ไปไกลกันเด้อจ้ะ ก็สิเป็นงด บ่ได้เฮ็ดงาน ลูกค้าก็ต้องอยู่บ้านหรือว่าข่อยเป็นจั่งซี้นะพี่น้องเฮาก็เป็นไข้เจ็บคอซื่อๆนี่เฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ดงานเลยค่ะ เฮาก็ดูแลตัวเองอยู่บ้านเมืองนอก ไปหาหมอหมอเขาก็บ่รับหรอก <laughs> เมืองนอกก็ได้ เขาก็ให้อยู่บ้านจ้ะพี่น้องเอ้ย อุ้ยผักเสี้ยนพู้นน่ะ เต็มเลยพู้นข้างบ้านเขาน่ะ โอ้ยตายตาย คือบ่มีผักอันนั้นผักกูดแน่เนาะ สิได้ไปลอยเก็บของเขา ผักกูดผักกีดก็บ่มีแน่เนาะ <coughs> โอ้ยใบใหญ่ แถวนั้นก็หลายหลายผักเสี้ยนแต่ว่ามัน ข้างทางโพดพี่น้อง ขี้หมูขี้หมาไป <laughs> ไปหาแถวมันไกลๆ โพด อยากเก็บแต่พี่น้องงามแต่ว่าบ่เก็บดอก มันไกลถนนโพดเว้ย พวกผู้เฒ่าเขาเอาหมามาย่างนำหนทาง คันแม่นอยู่ในลึกๆจักหน่อยก็สิพอเก็บอยู่เด้อ แต่ว่ามันไกลบ้านข้อย เพื่อสินั่งรถเมล์เทื่อสิโน่นสินี่ย่างไกลเด้อจ้ะพี่น้อง พามาชมซื่อดอกจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิ แต่ว่าคันบ่ได้คันอยู่ใกล้บ้านข้อยก็เป็นตาเก็บอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าสิพาย่างมาเบิ่งแถวนี้ผักเสี้ยน มันมีบ่ คิดว่ามันมีอยู่นะแถวนี้ผักเสี้ยนก็ได้ แต่ว่านี่มันก็แก่หมดแล้วจ้ะพี่น้อง อุ้ยมีคนมาเก็บอยู่ได้จ้ะนี่ยอดมันน่ะ แถวนี้ มีคนมาเก็บอยู่นำมันก็ได้ โอ้มันหลายอยู่ตัวนี้ เป็นตาอยากเก็บอยู่ได้พี่น้องมันบ่ได้อยู่ในหิมทางเลยมันอยู่ในป่าอยู่เด้นี่ ป่า โอ้ยพุ่นน่ะมันแก่หมดแล้วจ้ะพี่น้องผักเสี้ยนก็ได้ ยอดซ้ำนี่กำลังกินเด้อจ้ะพี่น้อง ยอดปั๊วปั๊วปั๊วอยู่ เป็นตาออนซอนอยู่ ข้อยเห็นแล้วก็ออนซอน โอ้ย ผลมันแก่เบิดแล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิเก็บไปคั้นส้มจักหน่อยบ่ เสียดายมันเว้ย แต่ว่ามันก็แก่แล้วเด้จ้ะพี่น้อง เก็บอยู่บ่ เสียดายแท้ อุ้ย แถวนี้หลายอีหลีจ้ะพี่น้อง แต่มันสิแก่ๆ แหน่จักหน่อยเด้ หลายหลายจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้อยู่ใกล้ทางปานใดดอก อยู่ไกลคนอยู่เด้นี่ อุ้ย อยากเก็บเด้จ้ะพี่น้อง ออนซอน โอ้ ตายตาย เปาะเปาะอยู่เด้ ซ้ำนี่ตัวมันแซ่บจ้ะพี่น้อง ออนซอน มันมีดอกนำนี่จ้ะพี่น้อง หลายหลายจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ไกลทางรถ ข้อยออนซอนนี่จ้ะพี่น้อง ผักเสี้ยน สิเก็บบ่เนาะพี่น้องเอ้ย คือหลายแท้ แต่ออนซอนเด้ มันบ่ไกลบ้านข้อยเว้ย อยากเก็บอยู่จ้ะพี่น้อง อ่อนอยู่เด้ล่ะจ้ะ แตกเปาะเปาะเปาะอยู่จ้ะพี่น้อง หลายจ้ะพี่น้อง เป็นป่าเลย แต่ว่ามันดอก เป็นป่าเลยจ้ะพี่น้อง อุ้ย พุ้น ของพุ้นก็ป่าเต็มเลยค่ะพี่น้อง เต็มเลย ผักเสี้ยนตัวนี้พี่น้อง ดงผักเสี้ยนนี่จ้ะพี่น้องเอ้ย ดงผักเสี้ยนนี่จ้ะ เต็มหมดเลยแถวนี้ก็หลายๆ จ้ะ ผักเสี้ยน อู้ เต็มหมดเลยผักเสี้ยนก็ได้ โอ้ยย่างไปเบิ่งรถจ้ะพี่น้อง ผ้าส้มโอ้พุ่น ป่าพุ่นผักเสียนทั้งนั้นเลยจ้ะ หญ้าก็คืองามแท้ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย คือต้นหอมป่าแท้ล่ะ หญ้าก็ได้งามเอาควายมากินเลย ผักเสียนหิมทาง ก็หลายๆเลยจ้ะ ย่างไปเบิ่งรถจ้ะ อันนี้งามนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็เป็นถนนใหญ่นะจ๊ะ แถวหิมทางนี่ก็ผักกาดสนิมหลายหลายจ้ะพี่น้อง ผักกาดผักกินได้ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้ะ โอ้หิมทางนี่ก็หลายโพด คันอยู่ในป่านี่ก็พอสิเก็บอยู่ดอกพี่น้อง หิมท่งหิมทางแต่ว่ามันก็เกิดดีดีได้หิมทางผักกินได้ก็ได้ <laughs> เกิดหลายโพดนะจ๊ะ แต่สิไป ขึ้นรถเมล์นะจ๊ะ โอ้ยนี่พี่น้องผักกาดสนิมหลายหลาย กำลังเป็นดอก บ่แม่นรถเมล์มันมาแล้วบ่นี่ก็ได้ เออไปแล้วรถ รองวดหน้านี่ก็ผักกาดสนิมเด้อจ้ะพี่น้องหลายนำหิมทางนี่ก็ได้ ผักกาดสนิมเป็นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง กินได้อุ้ยผักเสียนก็หลายเนาะจ้ะพี่น้องหิมทาง เกิดก็แต่เกิดแต่หิมทางนะผักนี่ ผักกาดสนิมจ้ะพี่น้องหลายนำหิมทาง เกิดโพโลดโพดโพ บักโม่บักแตงเด้อจ้ะพี่น้อง หิมทาง รถเมล์ก็มาละ แต่ว่าบ่ขึ้นคันอุ้ยผักเสียนแก่หมดแล้วจ้ะพี่น้อง เป็นดอกขาวๆขาวๆหิมทางหลายเนาะ ผักเสียนก็ได้ ผักเสียนมันเกิดทั่วไปแหละจ้ะพี่น้อง เต็มเลย อันนี้ก็ผักกาดสนิมนะจ้ะพี่น้อง ผักกาดสนิมกับปนผักเสียนแถวข้างหิมทางนะจ๊ะ ผักเสียนเบิ่งผักเอ้ยบ่แม่น ผักกาดสนิมนะจ๊ะพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูกไป อันนี้ก็ผักกาดสนิมนะจ๊ะพี่น้อง มักเกิดในริมทาง จะได้พี่น้องนี่ อุ้ย ผักเสี้ยนก็ได้พี่น้อง แก่หมดแล้ว แก่หมดแล้ว เต็มเลย อันนี้ก็ผักกาดสนิมเป็นดอกก็จะเหลืองหมดแล้ว แก่แล้ว แต่ว่าก็เอาไปลวกกินแซ่บเด้ ผักกาดสนิมเป็นคืออันผักกาดกระจ้อนบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้อง ถ้ากินผักกาดกระจ้อนก็คือกินผักกาดสนิมอะนะจ๊ะ แซ่บคือกัน เอาไปอ่อม นี่เต็มเลยนำริมทาง ริมทางก็เกิดหลายผัก <sighs> ริมทางก็หลาย สิไปหาเก็บอันน่ะ ที่จริงข่อยต้องไปเฮ็ดบ้านลูกค้าหลังอันแถวติดแม่น้ำนะจ๊ะ มื้อนี้บ่สำบาย ก็ได้มาถ่ายคลิป <coughs> หลังเลิกงานให้พี่น้องเบิ่ง ป่าผักเสี้ยนหลายจ้ะ ก็จบคลิปแค่นี้เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์นี่นะจ้า น้องชาวยูทูบ เป็นกำลังใจให้ข่อยแหน่พี่น้อง ข่อยก็ฮอกก็เฮ็ด <laughs> วิดีโอ โอ้ย รถมาแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ไปแล้วบ่ทัน <laughs> รถมาแล้วเขาสิบ่ถ่าข่อยดอก ข่อยขี้คร้านแล่นนะจ๊ะ เมื่อย ถ่าคันหน้ามันมาดูอยู่ รถเมล์ก็ได้ บ่แล่นหัวมันดอก ให้มันไปซะ <laughs> ให้มันไปซะพี่น้องเอ้ย พุ้นหลายคันอยู่ บ่อึดรถเมล์แถวนี้ <laughs> คร้านแล่นพี่น้อง ให้มันไปรถ เข้าในเมือง จั่งว่ามื้อนี้สิไปร้านไทยดีบ่วะพี่น้อง ร้านไทยสต็อกโฮล์ม จั่งว่าก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่นะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ